ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามรถคันใหม่รุ่นใหม่ เมื่อนี้ครับ เดี๋ยวไปชมว่ารถ ผลมาจากไสครับนี่ครับ ระเบียบการช่างครับพี่น้องครับ สองพันยี่สิบสองครับระเบียบการช่างครับ ซูเปอร์พาวเวอร์ครับพี่น้องครับนี่แหละครับกำลังเกี่ยวเข่าอยู่ครับตอนนี้ครับ เพิ่นมาจากบ้านหนองเฮียครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับกำลังเกี่ยวเข่าอยู่ตอนนี้ครับ ผู้ใดติดติดต่อเพิ่นก็ไปได้เลยครับหมวดวิทย์ เนี่ยครับหมวดวิทย์ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเข่าอยู่ครับตอนนี้ครับ เกี่ยวข้าวเจ้านาปีหกสิบสี่ครับตอนนี้ครับ เกี่ยวเข่าด้วยรถระเบียบการช่างครับสองพันยี่สิบสองครับ รถเพิ่นอยู่บ้านหนองเฮียครับบ้านหนองเฮียครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับ ครับผมก็ออกมาช้านิดนึงครับพี่น้องครับเพราะว่า ผมไปดูรถถมดินอยู่ครับเพราะว่าผมจะถมดินครับสร้างบ้านครับ ก้อนคำก็จะมีบ้านครับเขาบ้างแล้วคราวนี้ ครับไปครับประชมรถเกี่ยวข้าวระเบียบการช่างต่อครับ สองพันยี่สิบสองครับ ใครจะไปติดต่อไปเกี่ยวข้าวว่าจ้างก็ไปได้ครับหมวดวิทย์ครับ หมวดวิทย์บ้านแมดคนตัวจงสูงหน้าแหลมแหลม ตัดผมสั้นๆเกรียนๆหน่อยครับ ครับวันนี้เที่ยวแรกวันนี้ครับวันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตอนนี้เที่ยวแรกแหกหมานเลยครับของระเบียบการช่างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมด้วยครับว่าเพื่อนจะไปเกี่ยวไหนต่อ ครับผม วันนี้เที่ยวแรกคลิปแรกของผมครับระเบียบการช่างครับ ครับวันนี้เที่ยวแรกวันนี้ครับวันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตอนนี้เที่ยวแรกแหกหมานเลยครับของระเบียบการช่างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมด้วยครับว่าเพื่อนจะไปเกี่ยวไหนต่อ ครับผม ครับผมก็จะพาพี่น้องมาดูรถเก่ารถใหม่ครับ พี่น้องสนใจถูกใจคันไหนครับก็ไปว่าจ้างกันได้ครับ ไปติดต่อนายหน้าก็ได้ครับไปเลือกเอาครับว่าจะไป เกี่ยวตรงไหน นาตมนาปีนาปัง ก็ไปว่าจ้างเพิ่นได้ครับ เพิ่นก็ มาให้บริการถึงที่แล้วก็ใครยังไม่ได้เกี่ยวก็ไปติดต่อได้ครับ ก็มีรถให้บริการหลาย หลายชนิดหลายยี่ห้อครับ มีเยอะครับ ใครสนใจคันไหนก็ไปเอาครับ ใกล้ไกลแล้วแต่ครับหรือจะไปนี่ใกล้ๆก็ได้ครับ พอเจริญเฮียตุ้ยนี่ก็ได้ครับ หรือจะไปของถาวรการช่างก็ได้ครับหรือจะไปอำนวยการช่างหรือ จะไปไต้เสงการช่างก็ได้ครับ ไปครับไปดูว่าเพื่อนจะไปเกี่ยวไหนต่อครับ ครับผมหลังจากเพิ่นเกี่ยวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถเด้อครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับผม ครับรถเพิ่นมาจากบ้านหนองเฮือครับ พูนครับทางบ้านหวานไฟครับอำเภออาสามารถครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ระเบียบการช่างครับผม ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับ ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม